โอ้โหย
ว่ามันจะแบบ
เฮ้ยคุณเจ๊เอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริงเอาจริง
ไป สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับเรานะครับผม 4offun
มาเล่นยา โอ้โหเสียหายหมด
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานแล้วก็รีวิวไม่มีอะไรเหมือนเช่นเคยเลยมีแต่น้ำเปล่าว่าง
น้ำอะไร ใสมาก
เครื่องเล่นก็คือ EMPIRE RIPPERS
ยอดผัก
อันมันลาดหน้าละเขาไม่หาเขาจะงงว่าเอ้ยพี่ต้องการจะสื่ออะไร
เอ้ยกระดากปากไม่เล่นไปเนี่ย
อะไรลูกข่างแล้วก็วิ่งได้ด้วย
คนก็บอกว่าพี่ชอบว่ะพี่
อ๋อ
แม่งใช่ว่ะ
ใช่เลยอ่ะเป็นลูกบอลกลายเป็นแนวกาล่างเป็นสปลัดได้แล้วก็วิ่งได้อันเนี้ยพอเราแกะเสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างที่จะเป็นแบบนี้
โอ้โห อ่ะ ครับ โอ้โหมังกรเนี่ยมังกรพันรอบเอว
โอ้โห
อย่างของแจ๊นี่ก็พันรอบเอวเหมือนกัน
เป็นอะไรฮะ
เป็นงูสวัสด์เป็นสะเก็ดเลยคันยิกๆตลอด
อันนั้นผมไม่ได้อาบน้ำละ <laughs> มันมีวิธีการเล่นเหมือนเช่นเคยฮะเห็นไหมฮะมีเล่นอยู่2โหมดเหมือนเช่นเคยก็คือ
ครับ ครับ
โหมดต่อสู้โหมดต่อสู้ก็คือหมุนตามรูแล้วก็เอามาชนกันเหมือนเดิมกับโหมดประลองความเร็วโหมดประลองความเร็วก็เราก็แงะกันเหมือนเดิม
โอ้ย ครับ
แล้วก็ให้มันวิ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยอันนี้ง่ายง่ายกว่าที่แล้วก็คือเนี่ย
ครับ
เรามองมาเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มองด้านนี้เป็นหลักนะ แล้วเนี่ยเห็นนะมันมีที่เสียบเลยเราเสียบเข้าไปเลยเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะหมุนรุนแรงแค่ไหน
มันจะแรงกว่ารอบที่แล้วหรือไม่
ใช่ครับ 1 2 3
โอเค 1 2 3ไป
ไป
ไปแล้วไอ้เข้าไปดิ
ไปเอ้ย ชนไหมชนไหมเอ้
ไอ้
โอ้โหโห
ตอนนี้อย่าเอามือไปจับนะฮะมืออาจขาดได้นะฮะ
เพราะว่ามันรุนแรงมาก
เพราะว่ามันไม่ควรทำ
โอ้โห รู้สึกจะตันนะ ประมาณนี้แล้วกัน ก็คือโอ้โหเรามีรางด้วยตอนนี้
โอ้โหเราอัปเกรดไง
อัปเกรดฮะ
กระทะมันน่าเกลียดไป
เขาบอกว่าโอ้พี่อะไรกระทะไหนไหนก็กระทะ
EP ที่แล้วก็กระทะ EP ต่อมาก็กระทะกระทะไม่พอแม่งเสือกขึ้นสนิมอีก
ก็เลยต้องแบบว่ามีรางให้ด้วย
เราก็ได้สนามมาแล้ว
ครับผม
สนามรอบนี้จะมีการอัปเกรดมากกว่าเดิมแล้วเราจะมีเมล็ดกาแฟด้วยรอบนี้แล้ว
โอ้โหครับผม โอ้โหเคี้ยวฟันแตก
เอามาปาใส่ลองดูซิว่าลูกข่างเราเนี่ยจะอึดขนาดไหน
โอ้โห โอ้โหจะแกร่งขนาดไหนอึดเหมือนคุณมอสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเคว่าใครจะอึดกว่ากันนะโอเค 1 2 3
ครับผม 1 2 3 ไป
ไป ปาเลย
ไปไป
ปาเลยเอ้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 ย
ไป เอ้ ยเอ้ ยเอ้
เอ้ย
ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย
ย เอ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยคุณมอสคุณมอสดิ้นคุณมอสดิ้น
อ๋อน่าจะชักไง
แสดงว่า ชักเหมือนคุณมอส ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะให้ดูกันอีกรอบนึงดีกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะสู้กลางชายหาดมีน้ำลงไป
โอ้โห
ว่ามันจะแบบ
เฮ้ยกูเจ๊เอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริงเอาจริง
โอ้ยโอ้ย นิดนึงอีกนิดนึง
ย่า
โอเค
มาหนึ่งสองสามไป
1 2 เอ้ยไปโอ้โห
โอ้โหโอ้โหน้ำกระจายอ่ะโอ้โห
โอ้โห โอ้โหดูครับ
โอ้ย
เดี๋ยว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 
ดูเดือดมากอะ
เดี๋ยว
ขึ้นสนิมแล้ววะเนี่ย
เอา
เอาเฮ้ยบอส ยังไงบอสยังไง
ยังไงยังผมยังหมุนอยู่
เฮ้ยเฮ้ยผมล้มแล้ว
ยังไงยังไง เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มโหมดประลองความเร็วดีกว่าโหมดประลองความเร็วเราก็แงะฮะแต่อันเนี้ยมันจะแงะง่ายกว่าเดิม อันเดิมเนี่ยเราต้องหาแงะมุมใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันอยู่ตรงกลางเลย
ใช่ ใช่
เนี่ยแค่เพียงคุณแบบว่าแงะตรงกลางออกมาดื้อๆเลยอ่ะ
คือแงะไปเลย
ปุ๊บ มันจะเป็นสองฝั่งอย่างนี้เลย โอ้โหเดี๋ยวเราจะมาดูว่าโหมดประลองความเร็วมันจะเป็นยังไง
ครับเราจะไต่ขึ้นไปข้างบนเลย
เราไต่ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าเหมือนกับรถไต่ถังอะไรอย่างเงี้ยแต่
โอ้โห คุณแน่ใจอ่ะคุณจะเล่นอย่างแบบนี้
เล่นอย่างเงี้ย
ผมมันเสี่ยงมากเลยนะ
เฮ้ยมันโฟฟันมันต้องไม่ธรรมดาเดี๋ยว
เอา
ซอยทีซอยที
ซอย ซอยอื้อ
หนึ่งสองสามไป
สองสาม
โอ้
เฮ้ยมา
เฮ้ยเมื่อกี้ไต่ขึ้นด้วยอ่ะหนึ่งสองสามไป
สองสาม ไป
โอ้
โอ้โห
ยอด
ผมเหลี่ยมไม่ค่อยดีอ่ะ
สามไป
เอ้
วู้
ยไปไหนแล้ววะเนี่ย
บอสไปก่อน <laughs> คุณมอสน่าจะเครื่องมีปัญหาละแต่ดูของผมดูฟิว
โอ้โห อ่ะก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว EMPIRE RIPPERS ที่เรามาฝากกันในวันนี้
ครับผม
เป็นยังไง
หลายคนก็อาจจะชื่นชอบแล้วก็บอกว่าโอ้โหอันเนี้ยมันสวยงามกว่าเวอร์ชันก่อน
รูปบอลบอลโลก
ครับผมอันนี้ฮะถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะหาซื้อได้ตาม 7-Eleven ที่ร่วมรายการ
เท่านั้น
ราคาเนี่ยก็เช่นเคยฮะ
100
149 บาท
โอ้โห ถือว่าคุ้มค่ามาก
ครับผม
คือไปขโมยตังค์พ่อแม่แล้วก็มาซื้อเลย
ครับผมบ้าละมอสไปปลูกฝังเขาไม่ดีอะถ้าเกิดอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้อีกเช่นเคยนะฮะ
ครับ เหมือนเช่นเคยเลย
จนกว่าเราจะรีวิวของกันใหม่วันนี้ก็ไม่มีฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายครับผม
เอ้
เอ้ย
ย
จบไหมจบยัง
โอเค